แซ่บ นี่แซ่บนี่
ขอบคุณเพิ่นแน่ลูกไว้
ขอบคุณเด้อขอบใจเด้อ
อืมขอบคุณเพิ่นแน่และมื้อแลงสิลงตลาดขอขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อนี่ขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่
อ้าวทุกคนมันนี่กระแตแล้วมาหลีน้ำเฮาเนาะกระแตไปไส
มันลิ้นน้ำเอือไม่ยาวเอือไม่ยาว้
โอ มาม่าเขาสิพาไปยามเล่า
เลยไป
โอ้
เด้อเด้อนี่เอือ
สาวแต่ไปใส่
โอ้มันยาวเอือว่าเอือไข่เด้มันลิ้นน้ำเอือนะ
โอ้ สาวแต่มายามหมอ
เลย
โอ้พี่ลึกหลายเอาสาวเซาลิงคือท่านทายเอื่อยไว้แทนสบายด
สวัสีดี เอฟ ซี ทุกคน
สบายดีเด้อ กำลังป้นน้ำทะเลแล้วก็ ออกไปซ้าหัวผู้ดีก็เลยเขามานอนว่าท่านได้กินยาซ้ำจะมาก็ผู้ใดนั่งสามล้อมาหรือเซียวกี่มาส่ง
เลย นะ เชื่อกี่ว่าส่งเอือ
แม่นบ่
เลย
เซียวกี่ไปใส่นะ
จะกี่ไปเวียกอยากมาส่งก็ได้ไป
เพิ่นมาแวะส่งเจ้าบ่โอ
โดย้
นี่เดกำลังถอดน้ำทะเลพี่น้องนี่ยังเขียวอยู่นี่แล้วก็ อยู่นี่ผู้ดีว่าเปื่อยเบิดนี่มีแต่หอยเค็มเนาะพี่น้องเนาะ ไข้ยุงระบาดเด้อพี่น้องเด้อระมัดระวังในเด้อไข้เลือดออกเนาะอยู่ฝั่งไทยเพิ่นเอิ้นสแตนอนกลางมุ้งในเด้อพี่น้อง
เลย เลย
ผู้ดีแลน้องอรแตมาสิส่วนน้องอรแตมาแกะกล่องพี่น้องบ่ได้เฮ็ดคลิปแกะกล่องโดนโดนพี่น้องจนลืมจนคิดว่ามันเบิดอยู่แกะกล่องแหละแหละผู้ดีว่ามีอ้ายฮักพี่น้องเพิ่นฝากอัน เครื่องมาให้บ่ฮู้ว่ามีหยังแหน่แต่ว่าหอมปลาหมึก เครื่องเอามาแล้วแต่ว่า บ่ทันได้แกะเนาะพี่น้องออกไปซาหัววันหนึ่งนี่ให้มันสดชื่นแล้วก็ออกไปสดข้าวเปียกกินหยังก็บ่แซ่บยังขมปากอยู่เนาะพี่น้องเนาะสบายดีน้องแต่อีกเทื่อนึงสบายดี
เลย สวัสดีอ่ะ
เอฟ ซี เด้อพี่น้องผู้ดีแล้วเฮามาแกะกล่องเนาะมา
สวัสดีเอฟซีทุกคน เลย
กล่องผู้ดีกำลังเอามา สาวแต่คนสวยบ่เห็นโดน แล้วเฮามาตั้งของบอนเก่า เอามาผีเครื่องอยู่พี่เอามาผี
อ่ะทำนี้อ่ะเด้อ
เอ่อ สลิงกับสิแกนำบ่
เลย
เจ้าก็อยากเบิ่ง
เลย
ว่ามันแม่นหยัง พอดีแหละพี่น้องสาวแต่มา มากะเอื้อยหันว่าสิออกไปเอา เบิ่ง ได้อยู่บ่นาง
ได้เยอะ
เห็นอยู่บ่
เลย
อ่ามาเทคใหม่สลิงมาสบายดีทานผู้ส้มแน
ส่บายดีสบายดีสบายดีท่านผู้ชม
ชอบ
สบายด
เออเอีอ
สบายดีทุกคนเด้อทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศทุกคนที่รับชมคลิปของเฮา
ใช่ เออ
อันตาดำสาวลาวใต้กำลัง เอ่อถอดน้ำทะเลเนาะเป็นไข้เลือดออกผู้ดีสาวแต่มายามยังเมื่อยเลยนี่พี่น้องยังเมื่อยอยู่
เออ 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 เนาะวะเป็นห่วงเอื้อยก็เลยอ่ะนะ
จะส่งหาข่อยหัน
ด้วย เอื่อยว่าใครแน่เราบ่ยังกะน้องถามเอื่อยยังว่าใครแน่เราบ่เป็นห่วงอิหยังหั้นน่ะเด้
เออ มาทาเล็บซอยข่อยได้ติมื้อนี้
โดย
ข่อยบ่ทันมีลูกค้า เจ็บป่วยอยู่ข่อยก็เฮ็ดเลยนะหัน
โดย
ข่อยทาเลยลูกค้ามาทาเล็บข่อยก็ทาให้ดีแต่บ่มีลูกค้า อ้าพี่น้องมื้อนี้สาวลาวใต้เฮาทีมงานเฮาสิมาแกะกล่องของฝากจากอ้ายฮักพี่น้องอยู่ทางฝั่งไทยเด้อพี่น้องเด้อ ขอขอบมกขอบคุณหลายๆสำหรับของฝากเนาะพี่น้องเนาะ มีสองกล่องพี่น้อง อันบ่ฮู้ว่ามีหยังแหน่แต่ว่าอ้ายเพิ่นได้แจ้งมาอยู่ว่า มียาฆ่าหมัด มา ทางวัดอันนั้นแก้เลยแต่ ยังมา ทางวัด ทำนาบ้านเนาะพี่น้อง พระอาจารย์เพิ่นได้มาบิณฑบาต ยาหยอดมัดยาขาเห็บขามัดหลายส่วงนี้นี่มันยามฝนมาแล้ว มาอยู่วัดหลายโตแห้งพี่น้องเพิ่นมาบิณฑบาตว่าอัน แค้นยาขาแหน่เอาบุญแหน่ก็เลยเล่าสู่อ้ายฮักฟังผู้ดีเพิ่นก็เลยสื่อฝากมาให้ก็ขอขอบมกขอบใจหลายๆเด้อสาธุขออนุโมทนาบุญนำเนาะแต่ก็เบิดสุผู้สุคนได้บุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อ บุญอนุสงส์ใหญ่เนาะ อ้าวให้ส่งผล ให้เฮาหายเจ็บหายป่วยหายโรคหายภัยหายพยาธิโรคาเด้อพี่น้องเด้อ คือกินปลาปีกเนาะ
โดย แม่นที่แล้วว่า
มีแต่ผู้อยากแก้ค่ะว่า
แกะแกะ
อืม คิดว่าสิบ่มีกล่องให้แก้ละได้นี่
เด้อ
ยังติดใจขนมมาแต่อันนั้นเนาะแสบเนาะ
เด้อ แซ่บแซ่บ
เบิดหลายๆหัน
เด้อ
อันนี้แมน คืออ้าวคือซอยใส่หลายกล่องแท้ อันนี้คือสีพิเศษแท้เอามาเอามีตัดมาเบิงเบิงจะสิเฮ็ดมุนของข่อยกล่องมันงามข่อยสิเอาไว้ใส่ของ อืม อันนี้คือกล่องงามแท้มันยังนี่ แต่ว่ามัน <laughs> กล่องงามแต่ว่ามันคือหอมปะปีกแท้ว่านะ
เดี๋ยวเห็นแล้วว่าจะได้พาเบิ่งนะ
จะไปแตะกล่องในเบิ้งหันจะไปแตะกล่องใน อันนี้มัน อันนี้แม่น
ถ้าฝากเบิ่งแม่รับตามา
อันนี้มันเป็นกล่องสิแม่นเป็นกล่องซื่อๆเนาะ
หนึ่งสองสาม นี่
โอ้เป็นยายาขามัดมาใส่บ่สิใส่ให้เจ้าดิ้ง
อ่ะ หนึ่ง
มาย้ำมาบ่สิใส่ให้เจ้า เป็นยาขาเฮ็บขามัดพี่น้องหันเด เพิ่นสั่งมาให้ อันนี้นี่ อ่าป้องกันพยาธิภายนอกสำหรับสุนัขและแมวหมา
เหนียว
จรจัด <laughs> ข่อยคือเว้าเพี้ยนนี่เนาะยาฆ่าเห็บฆ่าหมัดเนาะพี่น้องเนาะอันนี้นี่แบบใส่อยู่ในอาหารอันนี้นี่แบบหยอดใส่โตเนาะพี่น้องเพิ่นเพิ่นเขียนอยู่ในนี่แหละสาธุอันนี้แม่นจักหลอดสิบหลอดสาธุอนุโมทนาบุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็อันนี้นี่แม่นแชมพูฆ่าหมัดพี่น้องนี่แชมพูฆ่าหมัดเห็บหมาขอบพระคุณหลายๆเด้อเอาบุญนำกันเด้อพี่น้องสิได้เอาไปให้พระอาจารย์เนาะให้เพิ่นใส่ให้ม้าเพิ่นแล้วก็สิใส่ให้ม้าเฮานำม้าเฮามีตัวหนึ่งแล้วม้าจรที่มาอยู่นำตอนนี้นี่สองโตเฒ่าเยินกับสาวขาวพี่น้องสาวขาวนี่เป็นม้าวัดเฒ่าเยินนี่เป็นม้าที่มีเจ้าของแต่ว่าเจ้าของเพิ่นบ่อยู่เพิ่นก็เลยมาอยู่นำเฮา
ตอนนี้กันมา
กล่องบางงามๆสุดท้ายมาเป็นอันนะ
โดย
<laughs> ยาฆ่าหมัดหมาใส่บ่ซะลิงข่อยสิหยอดให้เจ้าเลยนี่ตั้งแต่เด้ฮะ <laughs> ตั้งแต่มื้อนี้ภาคเวียกบ่
โดยเออเดี๋ยวไปเวียกแล้วห้องเลิก
ไป แต่ว่าเลิกไวเออเซาแต่เฮ็ดเวียกเป็นแม่บ้านเด้อพี่น้องอยู่ฮ้าน
โดย
อุ้ยหอมปลาหมึกแห้งอ่ะ
ร้านอาหารร้านอันร้านอาหารร้านเป็นแบบร้านกินดื่มร้านบันเทิงเนาะ
แม่น โดย
เซาแต่เฮ็ดเวียกแบบว่าจั่งใดเจ้าเล่าสู่ท่านผู้ชมฟังแหน่
แบบเป็นแม่บ้านปัดกวาดถูอิหยังหั้นน่ะเอื้อย
เฮ็ดกลางเว็นหรือกลางคืน
กลางวัน
เฮ็ดกลางเว็นแบบว่า
เอื้อย โดย
กลางเว็นไปแต่เช้าเฮ็ดแล้วแล้วก็มา
โดย โดยแม่นเอื้อย
อืมเจ้าบ่ได้มีหน้าที่เสิร์ฟอิหยัง
บ่เอื้อย
โอ้เป็นแต่เฉพาะแม่บ้านล้างถ้วยปัดถูเมี้ยนจั่งซี้เนาะ
แม่นเอื้อย โดยปัดถู
มาแม่หนึ่งสองสาม
เออ
สองสามว้าว
โอ้ยหมดขึ้นเนาะพี่น้องเบิ่งมีหยังแหน่แตะจอแหน่นี่เห็นอยู่บ่นี่นี่พี่น้องของฝากจากอ้ายฮักเนาะพี่น้องจากฝั่งไทยบ่คิดว่าสิได้แกะกล่องอีกครั้งโอ้ยดีใจเด้พี่น้องปีใหม่ฟ้าใหม่
บโลบโล
มีกล่องมาให้แกะมีปลาพิซโซซะแต่อยากอีหยังบ่ปลาพิซโซ
เด้อ
สลิงเด้อบ่บ่เห็นสลิงเนาะเขากล่องเนาะ
โอ้ปาก
เออ ปลาพิซโซแล้วก็
ปลาหิน
ปลาแห้งปลาแห้งนี่บ่ได้กินโดนโดนที่จริงแล้วอ้ายเพิ่นเคยฝากมาให้กินบ่อยแห้งเนาะพี่น้องเพื่อนเพิ่นอยู่ไกลทะเลเพิ่นฝากมาให้กินหลายหลายนี่บ่ได้กินโดนนำเพิ่นได้ได้นี่
อู้แม่
นี่ปีนี้เพิ่นฝากมาให้กินอีกแล้วก็มีปลาหมึกโอ้ปลาหมึกตัวนี้นี่แซ่บได้นี่นางเจ้าเบิ่งนี่ราคาบ่ได้แม่นถูกๆสี่ร้ ร้อยแปดสิบบาท ป้าพี่น้อง สี่ร้อยแปดสิบบาท จะว่าจักแสนนี่ตีเป็นเงินบาทเฮานี่ อันนี้เขาเอิ้นคุณเซียงพี่น้อง อีแม่กำลังจมพี่น้องว่าอยากกินใส่กรอกเนาะ พอดีแหละ อันนี้เขาเอิ้นกุนเชียงปลาหมึกมีสองธง อันตัวนี้ธงตัวนี้เป็นตัวเปตัวนั้นเป็นตัวสันพี่น้องสามร้อยแปดสิบบาทเนาะพี่น้องเนาะตัวนี้ แล้วก็มีหยังอีกแน่ ตัวนี้นี่บ่ทันรีวิวมะขามแก้วนี่ย่ายก็มาย่ายมาซิมนี่เอา มา
เออ
อ้ายฮักเพิ่นฝากมาให้นี่เอา
เออเออ
ซิมซิม
นี่ไหม
เอออันนี้แม่น กะปิ กะปิกะปิ
อืม
ของ
นี่ไม่ไงไปอุบลนี่มักซื้อกินเด้อในในใน
แท้ ไปขายของในลิงบาทหนึ่งลูก
ในเซเว่นนี่
เออเบิง
เออเออ
ไปขายของลูกค้ามาซื้อของ เอาถ้าแม่มารีวิวเนี่ย
หืม อืม
เดี๋ยวยายแว่นสำบายดี
สำบายดีเด้อลูกหลานเออโอ้ยขอบใจหลายๆเด้
นี่เอาเจ้ากำลังจมอยากนี่เอา
อ อืม น้องแม่มถามมื้อเช้าว่าอีแม่
ใส่กรอกหวาน
ใส่กรอกเบิดแล้วบ่
นี่กะปิ
ขอบใจหลายๆลูกเอ้ย ไว้ส่งมะขาม
สิบพันลูกสิบพัน จักสิขายของจักสิถ่ายคลิปจักสิท่าเล็บ
อืม มะขามแก้วนี่แซ่บแห้งนี่
อืม ยี่ห้ออีหยังแม่
แม่จริงมะขามแก้ว
แบรนด์นี่คือบ่เคยเห็นเนาะ
อืมมะขามแก้ว
คือสิแพงได้นี่เนาะแม่
แพงเลยเว้ยตัวนี้หอนี่
แม่นมีกะปิกะปิหยังน้องแต่อ่านให้เอื้อยเบิ่งแหน่
กะปิของดูแท้
กะปิของรสแท้
คือ โดย
โคตรแท้
โดย
สามอันกะปิกุ้งแท้ได้นี่แม่
โดย
โอ้ยป้าไหวเหตุการณ์เหตุงานแม่นี่กะปิเฮ็ดของกินแซ่บได้นี่
มะขามลูก
เอาซะ ซะเละซะลิงก็อยากซิมนำเอา
แม่เฒ่าแม่เฒ่าไปอุบลนี่ซื้อในเซเว่นนี่
แล้วก็ มีอันนั้นยา
มีบ่ในเซเว่นนี่บ่มันบ่แซ่บคือตัวนี้
อัน บำรุงคอบำรุงกะโหลกเพิ่นฝากมาให้อีแม่เด้อนี่
โอ้ยขอบใจหลายๆเด้อลูก่เอ้ยขอให้เจ้าอยู่ดีมีแรงเด้อแม่ตึงก็ขอได้แต่คำอวยพรได้ได้ให้ลูกเอ้ยซอยหมอนแม่มาเท่าใดก็ขอให้กลับคืนไปร้อยเท่าพันเท่าเด้อลูกเด้
กูต้า แม น แม่นพี่น้องสาธ
อเจ้าอยู่ดีมีแรงสาธุ
ุ ผู้ดีมากแกะกล่องเลยเนาะอันนี้นี่แม่นคอลลาเจนอ้ายเพิ่นฝากมาให้ตาลำกินเนาะขอบใจหลายๆเด้อปลาตัวนี้นี่สำหรับน้องตาลำตัวนี้สำหรับคุณแม่แว่นเด้อให้ได้ยินว่าแม่บ่สำบายขอขอบโมขอบใจหลายๆแม่นพี่น้องสลิงนี่คือสิบ่ได้กินอีสังหรอกนอกจากมะขามนั่นล่ะ
อืม อืมโอ้ยอืมขอบใจหลายๆแหละอีแม่เนี่ย <laughs>
กินบ่กะปิหันกินบ่
เมื่อกี้ก็ตำ
เด็กเฮาก็ไหลของหลายเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
ได้ปลาหมึกสองถุงถึกใจพ่อใหญ่แก้วได้นี่ปลาหมึกนี่ถึกใจเพิ่นแท้ๆเดี๋ยวสิแบ่งให้น้องแต่เมื่อกินน้ำเด้อปลาหมึกเด้อเอาจักสี่โตพอบ่
ดู เด้อ
บ่เอาเครื่องโต๊ะพ่อ
พอ เด้อสิ
<laughs> เครื่องโตอีแม่ว่าเจ้าอยากได้จักโตจะเว้ามาเบิ่ง
เด้อเด้อ ทั้งโตกัน
เครื่องโตก็ได้
นี่นี่ปลาปิโซ่นี่นี่ปลาปิโซ่นี่ก็กินเนาะได้นี่แม่ใหญ่เนี่ย
<laughs> เออปลาพิซโซ เอาปลาพิซโซหั่นกินน้ำกันเด้อ
กินน้ำกันนี่ติ
เอาเอาไผให้ซาแต่กับซาลิงกินน้ำเนาะ เออโอ้ยซาแต่นี่มานไว้มายามไรก็ถือตอนแกกองมานอีดีเนาะ
แม่
สาวกี่แห่งจมอยู่ว่าอ้าวเอื่อยคือบ่ให้ข้อยกินน้ำแน่เอ้าคงเจ้าบ่มาแกเนาะแต่เนาะ
เด้อ
ไผบ่มาก็บ่ให้กินนะเอออาอาซาแต่ซิมซิมน้ำกันเอ้า
อืม
กินน้ำกันมีหยังก็ตุ่มกันเออ
นะ
อืม
กินกินกินข่อยขมปากอยู่
ซิมซิม
อืมพี่น้องเอ้ยตาดำมันขมปากกินหยังก็บ่แซ่บวันหนึ่งนี่ออกไปกินข้าวเปียกก็บ่แซ่บขม ซื้อน้ำหวานกินก็บ่แซ่บก็ขม
นี่แม่ใส่ใส่กล่องเสีย
อืม
อืม
กล่องยา
ห่านเฮ็ดเล็บพ่อพี่น้อง มาอุดหนุนหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ทาเล็บเจล คันผู้ใดอ่าแบบว่า ไกลไปไกลมาก็มาแวะท่า
ปลาปิโซ่เนี่ยแสบเนาะ
แซ่บบ่
จะพาเมียผู้ดี
อืม
เอ้า
แหละมา
แล้ว
ก็
นอน
แต่
ก็ลำซื้อมาอันรสอีสังมันก็บ่
ขายดีๆนะหันแม่เข้ามาถามอีกมื้อว่านี่ข่อยเอาออกมาจากห้องข่อยได้หัน
มันคือ มันคือบ่แสบคือตัวนี้
ตอนนี้มันเป็นของทะเลแท้นะ
ตัวนี้แสบเนี่ยตัวคนฝากมาให้
อืม น่าจะแบบนี้แซ่บ
แสบ นี่แสบนี่
ขอบคุณเพิ่นแน่ลูกไว้
ขอบคุณเด้อขอบใจเด้อ
อืมขอบคุณเพิ่นแน่ คุณยายก็เปิดเลยไว้โทรศัพท์หันโผดเรืออีดีเว้ย เอาแท้เอาว่า
อืม
จะคือบ่ไลฟ์สดไหลเงินแน่ยาย
ก็เฮ็ดบ่เป็น
หืม แก๊สจะสิเอาบ่น่ะ
เอาเลย
จะทำเนี่ย
น้องแต่เพิ่นเก็บแก๊สโฮมไปขายเนาะพี่น้องเนาะสนับสนุนน้องแน่เด้อผู้ใดมีแก๊สเป่าที่แบบ
เด้อ แม่
เขตแถวนี้เนาะสิทิมบอกน้องแต่มาเอาเด้อ
แม่ แม่
อืม
สาวแต่มีหยังสิฝากบอก FC ท่านผู้ชม จะฝากแนะนำโตเปิดโตใหม่มี FC มาหลายหลาย FC ใหม่มาหลายที่บ่ทันได้ฮู้น้องแต
เด้อ
อืมขอบมก่ขอบใจเพิ่นติดตามเฮาลูกเอ้ย
เด้อ ขอขอบใจ FC หลายเด้อที่ติดตามที่ติดตามที่ชมช่องสาวตาลำลาวใต้ของทีมงาน
อืม อืม
สาวลาวใต้
เด้อของลาวใต้ฝาก ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อ
ว่าซั่นซะ
เด้อ
แม
มื้อ่นี้มื้อนี้ฉันแตกขึ้นนุ่งเครื่องงาม
น มื้อนี้สาวแต่นุ่งเครื่องงามมื้อนี้นี่ตั้งใจมาเยี่ยมยามเอื้อยขอบใจเด้อ
ด้วย
เออ
ที่มายามเอื้อยได้ยินว่าเอื้อยไข้ก็ฟ้าวมายาม
แม่ แม่เฮ็ดเอื้อยไข่ยังเฮ็ดเอื้อยส่งน้ำก็เด้อมา
อืม
มาเบิ่งเอื้อย
นี่เพิ่นอยู่เพิ่นอยู่จังหวัดไหนนี่คะ
พอดีเลย เพิ่นอยู่จังหวัดอีสังเพชรบุรี
อืม
เพชรบุรีบ่
ว่า
อืม
เพชรบุรี
นี้เลือดอีเมลออกมาหลายสาเต็มมือเขาอยู่
ผมขอบใจเพิ่นแน่ลูกเอ้ยนิ้งเอ้ย
แม่น
ขอบใจเด้อ
อืม
อืมเอาซีลูกซีเอาให้เอื้อแต่กินอีกแน่เอื้อแต่เราบ่อิ่มนะหั่นดูปันกันกินเนาะ
เลย ขอบขอบใจเพิ่นหลายๆเด้อที่ฝาก
มะขามกับอันนี้นี่แซ่บแฮะ
ที่ฝากมาให้กินอิหยังหั้นนะขอบใจขอบใจหลายเด้อ
อืม มะขามเอามาให้ซาวแต่ซิมนำแน่มะขาม
เออกินน้ำกันนี่แหละลูก
เอา
เด้อ
อืมมะขาม
แม่กินน้ำกันนี่แหละเอาสิใช่
ของมักใหญ่แว่นเลยพี่น้องเอ
อืม้
ย
ส่งบ่แม่
อืมหมอพอดีกินมันแซ่บมะขามแก้วมันแซ่บอยู่แล้ว
เนาะ อันนี้ตาดำซาวลาวใต้ก็ขอขอบมกขอบใจเด
คือในเซ้เว่นมันยังบ่แซ่บเลยนะ
อพี่น้อง สำหรับคำอวยพรสำหรับอัน
อ้าวเชื่อม
อันการแบบว่าอยากมาอุดหนุนอยากมาทาเล็บซอยแต่ว่าอยู่ไกลเนาะขอมกขอบใจตาดำก็ดีใจเนาะพี่น้อง ขอขอบมกขอบใจทุกกำลังใจเด้อขั้นผู้ไรอัน
อืม
ท่าเองบ่ไล่ก็พาสู่พาแฟนมาท่าเด้อพากิ๊กมาท่า
เด้อแม่จ้า
<laughs> พาผู้สาวซ้ำหน่อยมาแวะท่ามาอุดหนุนตาดำได้เด้อพี่น้องเด้อห่านเฮา อันเฮ็ดอยู่เฮือนเฮาเองพี่น้องเฮาบ่มีงบเซาโอ้ยค่าเซาแพงเศรษฐกิจวุ่นวายเศรษฐกิจบ่ดีแนวนี้ไปเซาบ่ได้ดอกก็เลยปรับเอาเฮือนเฮาเป็นห่านท่าเล็บเอาซื้อของมาเฮ็ดท่าพี่น้องท่าตาดำมันก็สิย้ำว่า บ่ได้ไปจ้างเฮียนบ่ได้ไปเสียเงินเฮียนตาดำมันเฮียนออนไลน์โดยตนเองพี่น้องค่าเฮียน สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น อุ้ยบ่ไหวดอกพี่น้อง เฮามีงบลำเท่านี้หั้นนะพี่น้อง คิดว่าเอามาซื้อเครื่องมาท่าแล้วเฮียนออนไลน์คันสมองเฮามันแบบว่าอันนี้หั้น มันก็หักเป็นเองเนาะพี่น้องก็คอยเฮ็ดคอยปรับปรุงคอยพัฒนาเดี๋ยวนี้ก็ท่างามแล้วเด้อพี่น้องเด้อเริ่มต้น ยี่สิบห้าพันกีบคิดเป็นเงินฝั่งไทยหั้น บ่ฮอดฮอดห้าสิบบาทเนาะ ว่าซั่นซะเนาะ
ห้าสิบสี่บาท
ห้าสิบบาทก็บ่ฮอดได้เริ่มต้นเนาะ ว่าซั่นซะแล้วก็ฝากร้านเซเว่นหน่อยเฮาแหน่เด้อพี่น้องเด้อร้านมินิมอลของยายแว่นเนาะผู้ใดไกลไปไกลมาก็แวะมาอุดหนุนได้เด้อพี่น้องอยู่หน้าร้านร้านผ้าเล็บแม่นอยู่ในย่างเข้ามาเนาะพี่น้องสาวแต่ก็มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้เอื้อยหันบ่อยๆแน่
เลย เด้อ เด้อ
เนาะ
เลย
เดี๋ยว อี พี หน้าพี่น้องเศร้าไข่ก่อนสิพาพี่น้องไปเฮ็ดคลิปอยู่ป่าเด้อว่าซั่นซะ
มันจะมาคู
เนี่ยมันหาหน่อใหม่นะ
แม่นแต่ไปหาหน่อไม้อยู่บ่
เลย
มันบ่
ไปบ่ไปบ่
มันมันยังเป็นแหนงอยู่สวน
อ่า
มันบ่ทันเป็นหนอ
นี่นี่มีบ่เอ่ยลูก
นี่ใส่
เดือนหกเดือนเจ็ด
อุ้ยจะเอาบ่ทันเขาอยู่นี่นี่เอาบ่ทันพี่น้องเพราะว่าคนหลายหลาย
เป็นแหนงยังบ่ทัน
เขาไปแป๊บเดียวเลยมันได้ร้ายเป็นกระสอบ
คนบ้านอื่นเขาก็มาเอาอยู่บ้านเฮา
บ่ทันดอกแต่กี้อันยังมามีแต่คนบ้านเฮาเองเดี๋ยวนี้คนบ้านอื่นมาเต็ม
เนาะ แม่น แม่น พอดีแล้ว
อืมแซ่บ
น้อมแนมว่าเอื้อยอันอยากกินไส้กรอกผัดใส่กับข้าวผัด
อ่า
บ้านข่อยหันเอิ้นไส้กรอกหวานอยู่ฝั่งไทยเขาเอิ้นกุนเชียงเนาะพี่น้อง อันนี้นี่ปลาแห้งพ่อแก้วมากได้นี่ ทอดแล้วก็กินกับตำบักหุ่งตำบักทั่วผู้ดีแหละมื้อแลงสิลงตลาดขอขอบมกขอบใจหลายๆเด้อนี่ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องสิปิดคลิปก่อนเด้อพี่น้องเด้อสิกินยาแล้วก็นอนต่อยังเมื่อยอยู่พี่น้องคิดว่าอันตอนแรกนี่สิให้ท่านหมอเพิ่นมาซักยาให้อีกอยู่จักอันเข็มหนึ่งแล้วก็มื้ออื่นอีกเข็มหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะอ่ะ
มันเป็นหัวตัด
สบายดีพี่น้องสบายดีเด้อเอาสาวแต่สบายดีแน่
สบายดี FC ทุกคน
<laughs> ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อแล้วเจอกันใหม่
บ๊ายบาย สบายดี
อืมตัวนี้ตัวนี้แสบแห้งเด้อ
สบายดี